ไอ้ที่กูไม่ได้สั่งเยอะเลย
ไม่เหลือสามคนนะ
น่ามึงกดสตรอเบอรี่ชีสเค้กไปด้วยเหรอ
อ่ะ
กูที่กูแดกไง
มันบอกว่า
นี่มันแพงเพราะเงินไง
เดี๋ยวไปซื้อชีสเค้กก่อน
เอาก็ไอ้สัตว์ก็ต้องแพงดิจะได้ลดมึงไม่เข้าใจ
เดี๋ยวไปซื้อ
เอาแล้วพวกมึง
กูอ่ะ
ชีสเค้กโอ
อยู่ไหนอะ
โอโอ
แล้วทำไมมันมีแค่สามคนอะพวกมึงอยู่ไหนอะ
นี่ไง นี่ใครอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไอตัวชมพูนี่ใครเนี่ย
ใคร ผู้ไหนไอ้ตันไอ้ตัน
เพิ่มอีก70แล้วยังไม่สั่งจะ
ถอยดิถอยถอย
เอาพวกมึงไม่เล่นเหรอ
ก็เล่นอยู่นี่ไง
เออกูก็เล่นอยู่เนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงไอ้นาด
ผ่านปลาผ่านปลา
อ่ะกูหลุด
แต่ถ้าเป็นมัทฉะลาเต้เป็นมัทฉะกินลาเต้ใช่ไหม
ไม่มันไม่ได้อ่านว่าลาเต้มันอ่านว่าลาเต้
เย้
นี่ใครเนี่ย
กดแล้วนะ
ไม่ก็ของคุณแต่ว่าของร้านอื่นนะไม่ได้
แล้วกูกดนะกูกดนะกูกดนะทุกคนทุกคน
อ้าว ไม่ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
อย่าพึ่ง
ดีมาก
ไหนอะ
ไป
อะไรนี่ไงเราไปแพนด้าใช่วะ
อันนี้เข้าแล้วเหรอ
เออ
เฮ้ยเปลี่ยนเชฟเปลี่ยน
พวกสัมภาระ
ทำไมไม่เห็นมีชื่อเลยอะ
เชฟได้นะ เปลี่ยนเชฟได้เปลี่ยนเชฟได้
มันไม่มีชื่ออะดิ
มี
มันจะเปลี่ยนเฉดไหมล่ะ
เป็นเชฟบะ
เออ
ไอตัวเอาไอตัวเหลืองเนี่ยหน้าตูดเห
จะเปลี่ยนไหม
บะ
รอ
จะเปลี่ยนไหม
ไม่
เออ
ตัวกูเป็นสีเหลืองเหรอ
ใคร
พ่อหนุ่มหัวเหลืองอะแล้วใครเป็นหัวปลาหมึกอะ
เอ้ย แฮร์รี่พอตเตอร์เด็กหนุ่มผู้มีชีวิตรอด
กู
คุณพอตเตอร์
กดนะกดนะ
ผมแฮร์รี่
ใครวะ
ผมแฮร์รี่ครับผม รู้จักไอ้นั้นไหม
เออ มันเปลี่ยนอยู่ๆมันเปลี่ยนเสียงไปเปลี่ยนเสียงมาไม่หยุดเลย
ไปไปไป
เฮ้ยไม่วองไม่วอง
เอาด่านยากสุดไปเลย
อย่าเหอะ
วอร์ม
มันบอกว่าทำอะไรไอ้มันบอกว่าทำอะไรก็
วอร์มเว้ย
อันนี้กู
ทำไปเถอะ
แล้วอันนี้ไม่
แพงไหม
มันบอกว่าเหมือนรออะไรเหมือนรอเหมือนรอ120แบบ
120
ขอโทษ
เหมือนรอ
400กว่ามั้ง
อย่ายัดหน้าได้หมัด400เลย
อ๋อสอง
กูโอนไม่ได้
มันบอก
มันไม่
แล้วอันนี้ไปสั่งกับข้าว
ว่า กูให้
ไอ้ตาล
มันบอกว่าอย่ายัดหน้าได้หมัด 400เลย
400 คนเลย
ไอ้
ก็ไม่รู้
ตาลเตรียมตัวเสียเงินด้วยนะเว้ย
อะไรดีวะ
ถามดิมึงกินอะไร
เสียเงินเชี่ยอะไร
มึงเล่นดิได้
มึงสั่งก่อนมึงสั่งไอ้เนี่ยเดี๋ยวไม่ได้กินเดี๋ยว
คนละ 10 บาทเนี่ย
ใครทำอะไรอ่ะ
แม่งร้านปิดเหมือนร้านกาแฟไม่เอาเลย
อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอ้าทำไมชนกูอะแล้วทำไมกูอยู่บน
มึงเป็นตัวเหลือง
อ๋อ
ใครทำอะไรอ่ะ
ขาดหนึ่ง
พัดบอกให้ว่าจะเสียเงินคนละ10 บาทแล้วพัดก็ไปเลย
ถ้าจะทำไมใครต้องเสียเงินใครทำอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะ
มันบอกกูต้องเสียเงินกูก็ไม่รู้กูทำเหี้ยอะไร
เขาทำอะไรอ่ะตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยเราต้องทำซาชิมิกุ้งเว้ย
เขา
เต็ม
เพราะนั่นมันวิชาลับกูมึงทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวกูไปหุงข้าวให้
สเปกโต
ทำอะไร
นู เอ็กเวโทปาโทนุม
ทำอะไร ทำอะไร
กูผ่านแล้ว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 กูไม่แคร์กูผ่านแล้วกูไม่แคร์
ข้าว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 
ทำอะไร
เอ็กเวโทปาโท
สีเขียวคือใครอ่ะ
ไอ้ฟอสไอ้ฟอสไอ้ฟอส
ใครเป็นแฮร์รี่พอต
ไม่กูเล่นสี
โอ้ยใคร
กูสีแดงไอ
เขียว
ซื้อปลามาวะ
เวนกูสี
สีน้ำเงินกับ
กูเล่นสี
แดง
สีแดง
เขียวเล่นสีเขียวกูเล่นสีเขียวมึงเอา
แล้วใครสีเขียว
กูเล่นสีเขียวกูเล่นสีเขียว
แล้วใครสีแดง สีน้ำเงินอ่ะ
เอา
กูเล่นสีเขียว
หม้อไปวางเอาหม้อไปวาง
เอ็ก
กูบอกกู
ปาโทนุม
เชื่อเลยอาจารย์อยู่
อ๋อ อ๋อล้างจาน
แล้วใครสีแดง
ไม่จะไม่แล้วข้าวมันปืนหมดใจเย็นใจเย็นโอ้ไม่แล้วโอ้ ไปมาแล้วไปมาเพื่อนไปมา
ไปไหมไปไหม
เอฟเฟกต์ปาโทนุม
ไปมา ไปมาแล้วไปมาแล้วไปมา
เหี้ย
ทำไมวางไม่ได้อ่ะ
แล้วทำไงดีทำไงดี
มีข้าวอยู่ในจานแล้ว
ทำไงดีทำไงดีทำ
นี่
ก็มาหยิบจานมาใส่ข้าวด
ไงดี
สีเหลือง
ิ
ทำไงดี
กูยัง
สีเหลือง
เลย
ทำไงดี
ไม่ข้าวมันยังไม่สุกเลย
เดี๋ยว ทำให้
ทำไงดีทำไงดีทำไงดีโอ้
ส่งที่ทำไมอ่ะ
ทำไงดีทำไงดี
เดี๋ยว
ไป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 
มึง
ไปไป ใครเตะมาเนี่ย
เอ็ก
ไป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  ไปไป
ล้างไม่ล้างไม่ล้าง
อืม
โยนทิ้งแม่งเลยดิ
แล้วใครไม่เอา แล้วใครไม่เอา
เออ
ข้าว
ดูดิ เราได้กำไรโคตรเยอะมีคนตั้งใจเล่นอยู่
แล้วจะกินตัวเองเนี่ย
ชนชน ไอ้เหี้ยใครเอาจานข้าวกูไปทิ้งเนี่ย
มึงเดินทีละบล็อก เนี่ยมึงเดินตามบล็อกเลยเหรอเนี่ย
เอ็กซ์เปกโตปัตโตนุม
กูบอกว่ากูสีเขียวกูไม่ได้สีแดง
ใคร
กูสีเขียวกูสีเขียวกู
แล้วใครสีแดง
จะชนกู
สีเขียวกูสีเขียวกูสีเขียวเข้าใจไหม
ผมแฮร์รี่ผมแฮร์รี่
แม่งเอ้ยเหี้ยมึงมาต่อยกูไหม
กูสีเขียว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 
ผมแฮร์รี่แฮร์รี่พอตเตอร์ ผมแฮร์รี่แฮร์รี่พอต
ไอ้
กูสีเขียวกูสี
เตอร์ ผมแฮร์รี่แฮร์รี่พอต
เอ้า นี่
สีเขียว
เตอร์
นี่
กูสีเขียวกูพิการแต่ก็ยัดหน้าได้อืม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 
ผมไม่ใช้เวทมนต์เพราะห้ามใช้
วิวแชร์
อืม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 
เวทมนต์นอกเขตโรงเรียนมันผิดกฎ
อืมอืมเออไอ
ผิดกรอบ
พวกมักเกิลอย่างมึงไม่เข้าใจหรอกไอพวกมักเกิลอย่างมึงไม่เข้าใจหรอกนี่ชนแม่งเลยชนแม่งเลย
แต่เพื่ออะไร
ไอ้พวกเลือดสีโคลน
ชนแม่งเลยตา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 ย
เลือดสีโคลนสกปรก
ตาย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 
เลือดสีโคลนสกปรก
แล้วมันถาม
เฮียนอยู่ เฮียนยิงเจ๊